ลูกคอนี่เป็นอะไรที่ มันจะเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงความสมดุลของเสียงเราอะใครทำไอ้ตัวเป่าหลอดที่เป็น SOVT แล้วลูกคอมันมาง่ายอะเพราะว่าไอ้ exercise ตัวพวกนั้นนะคะมันทำให้เกิด balance ในเสียงแบบง่ายขึ้นอะคูสติกหรือว่า balance อะไรต่างๆ พอมันพอดีปุ๊บอะมันก็ vibrate ได้ ที่ลูกคอไม่มีหนึ่งคือออกแรงเยอะเกินไป แล้วมันก็เกร็งมันก็เกิดแรงแบบดันเยอะเกินไป เกิดแรงสู้กันในคอมากเกินไป เส้นเสียงหรือว่ากล่องเสียงมันก็ไม่เกิดการแบบ ขยับตัวที่มันอิสระมากพออ่ะ เออ แล้วก็การที่เราเกร็งมากๆอ่ะ acoustic energy ทั้งหลายมันก็ไม่ balance อะค่ะ มันก็ทำให้ลูกคอมันไม่มา ตอนที่มันยังไม่ balance อะมันจะเป็นลูกคอที่ฟังประหลาดประหลาดอะเช่นมันจะเป็นเสียงสั่นๆ อะไรแบบเนี้ยถ้ารีบทำอยากได้ลูกคอแล้วก็ไปเขย่าแบบนั้นน่ะ มันก็จะไม่ค่อยเพราะแล้วก็ของจริงมันจะไม่ค่อยมาด้วยอะค่ะ